สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนาอีกแล้วที่เก่า เวลาเดิม มาหาแต่หมอ <laughs> พอดีมาหาหมอก็เลยได้โอกาสคุยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเตรียมอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวตำรวจมาต้องรีบเอาขึ้นไงไม่ได้ ตามสัญญาเรามาคุยเรื่องหนุ่มสวีเดนนะคะ ย้อนจาก EP ที่แล้วเนาะ EP ที่แล้วหนุ่มบอสเนียในเยอรมัน ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อย บางคนอาจจะว่าโอ้ยก็ใช่สิเขาไม่ใช่คนเยอรมันแท้ เขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ คือนาอยากจะเล่าอะเนาะอยากจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวว่าเขาไม่ใช่คนเยอรมันแล้วเขาไม่ดีนะ คือทุกชาติทุกภาษา ทุกศาสนามีทั้งคนดีคนเลวหมดอะค่ะก็เหมือนถ้าเขาเปรียบเทียบเมืองไทยอ่ะคนไทยทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะก็ไม่ใช่ทุกคน ซึ่งคนเนี้ยเขาเป็นคนบอสเนียจริงแต่ว่า คนดีก็มีเนาะอย่างพี่สาวเขาก็เป็นคนดีนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่จะเลวซะทีเดียวนะก็คือ เขาอาจจะไม่แมทกับเราไม่คลิกกับเราแต่เขาอาจจะคลิกกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทั้งหลายทั้งปวงมันขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะไม่ได้เกี่ยวว่าเขาเป็นคนชาติไหนชาติอะไรเนาะอย่างบางทีมีคนดราม่ามาอุ้ยใช่สิเขาไม่ใช่คนเยอรมันแท้ก็เป็นอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ย เยอรมันที่แย่ๆเร็วๆก็มีค่ะไอ้ฆ่าเมียตายก็หลายคนนะเยอะอยู่นะหนุ่มเยอรมัน คือ ที่ฆ่ากันตายอะไรเงี้ยมีทุกประเทศอะค่ะนะว่ามีทุกประเทศเนาะที่จะดีจะเลวขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลที่ เง่าหน้าสันดานของเขาเอง <laughs> เนาะ <sighs> บางทีเนาะตอนนี้อย่างอัปเดตสถานการณ์ที่นี่นะก็เพิ่งทำงานวันนี้วันแรกเนาะก่อนหน้านั้นอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ามีสามีเพื่อนที่ติดโควิดเนาะพอติดโควิดแล้วพวกนาก็เลยต้องกักตัว14วัน แต่ว่ากักได้12วันก็พอดีเขาเปิดล็อกดาวน์ไงเราเป็นพื้นที่สีส้มก็คือทำงานได้ เขาก็เลยว่าทำงานได้เพราะว่า คนภรรยาเนี่ยไปตรวจหลายรอบแล้วคือไม่เป็นไม่ติดค่ะแล้วก็สามีเขาก็หายแล้วอะไรเงี้ยพวกก็เลยไม่ได้ตรวจเลยก็คือ ไม่เป็นไรนะคะ โอ้เสียงระฆังแง่งางเลยเมื่อกี้ อุ้ยแดด รำไรรำไรจ้ะตอนนี้ประมาณ 3:30 3:30 บ่าย 3:30ค่ะนาเลิกงานแล้วทำงานแต่เช้าแล้วค่ะแล้วก็พอดีวันนี้มาหาหมอ มาขอใบ สั่งยา ก็ยาฮอร์โมนอะยาฮอร์โมนก็คือยาคุมนี่แหละยาคุมบ้านเรานี่แหละค่ะ แต่แพงแพงนะ แผงละ17ยูโร50อ่ะ เป็นเงินไทยก็กี่บาทละ17ยูโรนี่10ยูโรก็ประมาณ350ถ้า17ก็ตีไป ประมาณ600เนาะแผงนึงประมาณ600ฮอร์โมนตัวไหนก็ไม่รู้ก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นะ พอนากลับมา จากเยอรมันเนาะก็คือ ทีแรกก็คือคุยกันตกลงแล้วแหละแย่ว่าจะไม่ไปต่อกัน แต่ตอนนั้นกลับมาใหม่ๆเนี่ยเขาก็ตามนะพี่สาวเขาก็โทรมาตามน้องชายฉันเขารักเธอเขาชอบเธออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นพยายามอยากจะให้เรากลับไปแต่งงานด้วยไง ต่อช่วงนั้นนะก็ ระหองระแหงกับหมออยู่แล้วเนาะก็เลยกลับมาอีกรอบนึงก็คุยกับหมอคือคุยกันไม่ลงตัวก็คือประชดกันอ่ะพอดีพี่สาวเขาโทรมาว่าอย่างนั้นนาก็เลย ตกลงแต่งงานไป ทีนี้ก็ มี ก็คุยกันนั่นแหละเธอขึ้น status สิอย่างที่เคยEP ที่แล้วเนาะพอขึ้น status ก็มีผู้หญิงคนนึงเข้ามาแสดงตัวว่าเป็น คุยคบกันกับเขาอยู่เขาเคยไปหาครั้งหนึ่งที่เมืองไทยอะไรประมาณนี้อันนี้นาจะเขียนอยู่ในเรื่องเล่านะคะ ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะฟัง ทุกช็อตทุกตอนต้องอยู่ในหนังสือค่ะนากำลังทำเป็นอีบุ๊กค่ะใกล้จะเสร็จแล้วเนาะใกล้จะเสร็จแล้ว ก็รออุดหนุนกันเนาะ20เล่มแรก จะทำบุญค่ะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจะทำบุญที่ไหนอะไรยังไงตอนนี้ก็ได้กว่า 80% แล้วแหละ เหลือจัด รูปเล่มนิดนึงพวกคำนำสารบัญอะไรเราเนี้ย ช่วงนี้ก็เป็นงานจัดรูปเล่มงานต้องใช้สมองนิดนึงบางทีเราเหนื่อยเครียดเราก็ไม่มีกระจิตกระใจอยากจะทำไงเราก็ไม่ทำอะไรประมาณเนี้ย ก็หลังจากนั้นก็ หมอเนาะหมอก็บอกว่าจะเนี่ยฉันจะซื้อแหวนมั่นให้เธอกลับมาหาฉันเถอะอะไรประมาณนี้เนาะ นาก็ ตกลงแต่งงานไปแล้วไง ไม่รู้จะทำยังไงดีล่ะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือนึกไม่ออกในใจอ่ะในใจก็ยังรักตาขาวอยู่นะแต่ว่าจะทำยังไงได้เราก็ตกลงแต่งงานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะฉันจะทำยังไงดีเนาะก็พิจารณาตัวเองนี่แหละว่าฉันจะทำยังไงดีถึงจะ บอกเลิกงานแต่งนี้ได้โดยที่ไม่ คือไม่ใช่คนผิดอะไม่ใช่คนผิดไม่ใช่คนขายฝันอะเพราะเราก็ไม่อยากจะผิดคำพูดไง ทีนี้แต่ เยอรมัน แต่บอสเนีย ส่งข้อความมาหานาเลย นาทีแรกนาไม่ได้วีนนะทีแรกไม่ได้นี่เลยก็คือแอบดูพฤติกรรมเขาไง แต่ พี่ผู้หญิงคนไทยน่าจะวีนเขาอ่ะ ทีนี้เขาก็กลับมาวีนนาอีก เหวี่ยงเราว่าเราเชื่อผู้หญิงไทยคนนั้นมากเกินไปเขาอะรักฉันแต่ว่าฉันไม่ได้รักเขาหรอกเขาโกรธที่ฉันไม่รักเขารับรักเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมาก่อ ความวุ่นวายให้เธอให้เรา เธออย่าเชื่อเขานะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้คือแก้ตัว นาก็บอกปัดไปเลยก็คือจบไปไม่ไปต่อ ก็ ละหองละแหงกับหมออยู่ดี ทีนี้พ่อแกเสียเนาะช่วงนั้นเป็นช่วงที่พ่อแกเสียพ่อแกป่วยมากแล้ว90แล้ว ทีนี้พ่อแกเสีย ปกติคนรักกันคนเป็นแฟนกันเนาะ พ่อเขาเสียแล้วเราตอนนั้นนาคบกับเขาได้3 ปีนะคบกับหมอได้3 ปีแล้วตอนนั้น ตอนนี้ได้7 ปีแล้วเนาะคือ4 ปีที่แล้ว ตอนนั้นคบกับหมอได้3 ปี แกก็บอกแค่ว่าพ่อแกเสีย คือคุยกันทุกวันนั่นแหละโอ้ยฉันเศร้าฉันเสียใจนู่นนี่นั่นแต่ปกติ ถ้าคนเป็นแฟนกันอ่ะพ่อตายขนาดนั้นอ่ะแล้วทำไมถึงไม่พาฉันไปอ่ะ3 ปีมันก็น่าจะสมควรแล้วนะถ้าเธอรักฉันจริงมันน่าจะเปิดตัวได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยเราก็คิดนะเราก็น้อยใจเราก็นอยอยู่ จะให้แอบไปดูเหรอจะให้ ไปดูแอบไปยังไงอะหัวดำขนาดเนี้ย ใครเขาจะไม่เห็นเราอะในเมื่อหัวดำขนาดเนี้ย จะไปแอบยังไงอะก็กลัวนะกลัวใจตัวเองกลัวต่างๆหลายๆอย่างอยากจะไปดูอยากจะตามแกไปอยากจะ ไม่ใช่ว่าอยากจะเปิดตัวนะแต่บางทีเราอยากจะรู้ตัวไงเราอยากจะรู้ตัวว่าเราอยู่ในสถานะอะไร เราอยากจะแบบคือฉันเป็นใครในชีวิตเธออะไรเงี้ยเราก็อยากจะรู้จะได้ตัดใจว่างั้นเถอะคืออันเนี้ยคือจะเดินหน้าไปก็ห่วงหน้าพะวงหลังอะก็ยังรักเขาอยู่อะยังติดสัญญา5 ปีกันอยู่อะไรประมาณเนี้ย นะก็ ยุ่งยากๆหลายๆอย่างเนาะช่วงนั้น ทีนี้ ก็เลย พอ เลิกกับตาบอสเนียแล้วก็เลย กลับมาหาหมออีกรอบนึงก็เล่าให้แกฟังนั่นแหละว่าไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกว่าเป็นเพื่อนนะไม่ได้บอกว่าคบกันเป็นแฟนอะไรแบบนี้แกก็ไม่ได้ว่าอะไรแกก็ คือแกจะเป็นคนเฉยๆเงียบๆอะไรเงี้ยแต่เราบางทีเราก็ไม่อยากโกหกไงเราก็เลยบอกเขาว่าเราจะแต่งงานกับคนเยอรมันนะถ้าเธอไม่ได้อะไรกับฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่แกก็บอกให้กลับไปหาแกเพราะว่ายังไง แกก็ยังรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอพ่อแกเสียคือทุกอย่างเหมือนมัน stop ไปหมดไง เหมือนมัน stop ไปหมด ร้านที่ว่าจะเปิดร้านให้ก็ เงียบไปอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างเงียบงันไป จน จะคริสต์มาสอีกรอบหนึ่ง คือ ช่วงละระยะห่างจากตาบอสเนียในเยอรมันอะคือเกือบปีนะ แล้วนาก็เลยเข้าเว็บเดทอีกครั้งหนึ่งก็เลยไปเจอหนุ่มสวีเดนนี่ที่ว่านี้แหละหนุ่มสวีเดนอยู่เมืองภาคใต้ของสวีเดนนะคะถ้าจะไปเที่ยวเดนมาร์กถ้าจะไปหาแกนี่คือต้องไปลงที่เดนมาร์กแล้วก็เขาจะนั่งรถไฟข้ามไปรับฝั่ง อะไรนะลืมไปลืมชื่อเมืองไป เมืองภาคใต้อะค่ะคือเมืองชายแดนระหว่างชายแดนเดนมาร์ก กับ สวีเดนภาคใต้แกอยากมาหาก็เลยมาหาก็เลยพาแกไปเที่ยวเวนิสค่ะไปเที่ยวเวนิสกันเที่ยวกันอยู่สองคืน2วัน2วัน2คืนไปเที่ยวกันไปข้ามเกาะไป ริโดอะไรอย่างเงี้ย ก็มีพากันไปเที่ยวหลายๆที่ในนั้นเพราะว่านาก็เป็นเคยเป็นไกด์ พาเที่ยวอยู่แล้วเนาะอยู่เวนิสก็ไม่มีปัญหาอะไรพาแกไปเที่ยวแกก็ ประทับใจเรานั่นแหละแกชวนกลับไป บ้านแกด้วยเดือนกันยายนแกมาหานาเนาะ นาเริ่มเข้าเว็บเดทมิถุนา คุยกันได้เดือนกว่าๆมิถุนากรกฎา สิงหากันยาประมาณเดือนกว่าๆ2เดือนค่ะแล้วก็แกก็เลยมาหาเดือนกันยา กันยาก็ ทุกอย่างโอเคนะไปกันได้ดีก็คุยกันไปเรื่อยๆจน คริสต์มาสอีกครั้งหนึ่งเขา ซื้อตั๋วเครื่องบินให้นาไปเที่ยวบ้านเขาที่สวีเดนค่ะนาก็เลยตามไปเนาะนาไปลง เครื่องที่เดนมาร์กไป ลงเครื่องที่เดนมาร์ก โคเปนเฮเกนแล้วแกก็นั่งรถไฟไปรับ แล้วคือแกจอดรถไว้ที่ฝั่งสวีเดนนะคะเมืองอะไรนะลืมไป เดี๋ยวจะขึ้นไอ้นี่ไว้ให้นะเมืองนั้นนะ แล้วทีนี้ ก็จากในตัวเมืองใหญ่อะไปบ้านแกประมาณ1ชั่วโมงถึงค่ะ แล้วก็แกก่อนไปถึงก็พาแวะซื้ออาหารไทยเนาะร้านไทยเป็นคนไทยเลยนะร้านไทยไม่ใช่ร้านจีนร้านบังคลาเทศเลยเป็นคนไทยขายเลยเขาก็โอเคนะเขาก็ดีบอกมาซิมาอยู่นี่สินู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง อุ้ยถูกใจมากปลาร้าถูกมากปลาร้าแม่นอม หรือแม่ประนอมแม่นอม350โครน ถูกมากๆ350โครนก็ประมาณ 3-4 ยูโรโอ้ยถูกมากแต่อยู่อิตาลีแพงมากขวดละ7ยูโรนะ อันนี้คือถูกนะ3ขวด20นี่คือถูกมากแล้วสำหรับปลาร้าที่อิตาลีเนาะแต่ว่าที่ เมืองที่สวีเดนถูกมากเลยนะเป็นร้านไทยด้วย ขณะก็ไปเที่ยวบ้านเขาโอ้โห แกเป็นคน ขับรถบรรทุกส่งนมอ่ะขับรถบรรทุกส่งนมก็ มีฟาร์ม แต่ฟาร์มไม่ใช่ของแกหรอก แกก็มี เขาเรียกว่าอะไรเป็นธุรกิจ ทำ ทาสีโต๊ะ ม้านั่งใน ทาสีม้านั่งในตามสวนสาธารณะอะไรเงี้ยนั่นนะเป็นธุรกิจของเขาอะไรเงี้ยไงแกก็ทำรายได้นี่นั่น แล้วก็ขับรถส่งนมนี่คือไม่ได้ขับทุกวันอะไรเงี้ยแกออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4เลยนะ ตี 4เพื่อที่จะไปให้มันถึงประมาณตี 5 ตี 5 6 โมงรับรถแล้วก็ไปรับนมคือก่อนไปแต่เช้าอ่ะไปแต่เช้าเพื่อที่จะได้ไปรับนมให้มันทันแต่เช้า แล้วก็ตีรถกลับไปที่ ฟาร์มโรงงานทำนมเพราะว่าต้องเอานมดิบเพื่อที่จะมาพาสเจอร์ไรซ์อะไรประมาณนี้ไง อุ้ยบ้านหลังใหญ่นะ จะว่าบ้านหลังใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกก็ แต่มีสองหลังต่อกันไงบ้านนึงจะเอาไว้ เก็บของเป็นโรงนาอะไรประมาณนี้บ้านนึงเอาไว้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีสระว่ายน้ำ เงินเดือนเยอะนะ ผู้ชาย คนขับรถอะไรเงินเดือนตั้ง 60,000 โครน <laughs> นะไปแอบดูสลิปเงินเดือนเขาไง แล้วนาไปไม่ได้ใช่แอบหรอกแต่ว่าบังเอิญเห็นไงบังเอิญเห็นสลิปที่แกวางไว้บนโต๊ะทำงานแกอะไรเงี้ยนาไปทำความสะอาดไงนาก็เห็นโอ้ยเงินเดือนต้อง 60,000 กว่า หักภาษีแล้วก็ชิวๆเหลือ 40,000 อะไรเงี้ยโอ้ยเงินเดือนเยอะนะ เอาพ่อใหญ่อันนี้ไหมคือเงินเดือนหลายแท้ว่า บ้านแกก็โอเคเนาะลูกเต้าก็มีลูก2 คนอะไรเงี้ยก็โอเคสำหรับนานะ โอเคสำหรับนาที่ เหมือนกับว่าแกก็เป็นคนดีนะแต่ว่า อยู่ๆกันไป มันก็เริ่มมีอะไรอะไรคือ เราก็ไม่ได้โทษที่ผู้ชายฝ่ายเดียวนะคืออาจจะเป็นเราก็ได้ที่ ไม่ดีอะไรเงี้ยเราอาจจะแค่อยากอยู่คนเดียว อาจจะไม่ได้อยากอยู่กับใครอยู่ใครไม่ได้อะไรประมาณนี้อาจจะมีส่วนเนาะ เราก็เลย มันมีวัดไทยเนาะที่เมืองเอสเลิฟใกล้ๆกับ เมืองเนี้ยที่เขาอยู่อ่ะ ชื่อเมืองอะไรไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วเมืองที่เขาอยู่เป็นเมืองเล็กๆเป็นบ้านเล็กๆเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีคนไทยไม่กี่คนในหมู่บ้านนั้นนะคะ บ้านใกล้ๆกันเลย มีแม่คนนึงเป็นคนไทยมีแม่กับลูกเขาอยู่กันอีกคนละฝั่งนึง แล้ว วัดเนี่ยคืออยู่ห่างบ้านเขาประมาณ30นาที นะก็ไป กับเขานะให้เขาพาไป คือ น่าจะไปช่วงคริสต์มาสหาปีใหม่ไงไปอยู่ช่วงนั้นของปี 2018 ปี 2018 ค่ะไปที่เมืองนั้นเนาะ ไปอยู่ด้วยกัน แล้วเขาก็ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยให้นากลับเมืองไทย ไป งานแต่งน้องสาวแล้วนาก็กลับมา หิ้วพระมาด้วยนะคะ นาหิ้วพระมาด้วยจากเมืองไทยนะคือที่วัดนั้นเขามีบุญใหญ่เนาะเขามีการทำบุญใหญ่มีการ พระหยกแกะสลักจากพม่า ส่งมาให้ช่างที่เชียงรายหรือเชียงใหม่นี่แหละแกะสลักเนาะแล้วก็คือองค์พระประธานองค์ใหญ่อ่ะเขาจะใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไป แล้วก็องค์เล็กๆที่ทยอยแกะเนี่ยเขาจะให้ญาติโยมที่กลับเมืองไทยแล้วก็หิ้วกลับไปอะไรอย่างเงี้ย นาก็อยากร่วมทำบุญกับเขาอะค่ะ วันนั้นไป บวชชีพราหมณ์ที่วัดเนาะ ก็เลยโอเค อาสาหิ้วกลับค่ะพอนากลับเมืองไทยรอบนั้น รอบครั้งล่าสุดนี่แหละที่กลับเมืองไทย2ปีที่แล้วนี่แหละ กลับเมืองไทยแล้วก็หิ้วกลับมาด้วยค่ะ ปลื้มนะปลื้มปิ่ม มันมีหลายๆเรื่องเนาะ เดี๋ยวจะเล่าทีหลังดีกว่าไอ้เรื่องตั๋วเครื่องบินอะแต่ตอนนี้เล่าช็อตของ หนุ่มสวีเดนก่อนว่าอยู่กันไปแล้วทำไมถึงไม่ลงเอยเขาก็ คือคุยกันเนาะ สวีเดนเขาก็จะมีวีซ่า sambos เนาะ sambo วีซ่าคือก็เหมือนเป็นคู่หมั้นนะคะอยู่กันทุกอย่างแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสถ้าแยกทางก็คือจะง่ายกว่าการจดทะเบียนสมรสเฉยๆเนาะแต่ นา ยังไม่อยากแต่งงานเนาะเราก็ยังไม่ชัวร์ไม่อะไรเนาะ sambos ก็เหมือนยื่นแล้วแหละแต่ดูแล้วเหมือนบางทีเราเหมือนไปกันไม่ได้เราคิดว่าเขาใช่แล้วแหละแต่บางทีมันก็ไม่ใช่ เพราะว่า แกจะขี้โมโหมากนะแกจะเป็นคนขี้โมโหถามว่ารวยมีตังอ่ะมี แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งสำคัญไงตรงนั้นปัญหาสำคัญที่สุดคือเราไปกันได้ไหมเราอยู่กันรอดแค่ไหนอะไรเงี้ย น่ะก็ เวลาเราทำกับข้าวไปวัดเลยเนี่ยแกก็จะบ่นว่าเปลืองอ้าวเธอให้พระกินหมดแล้วฉันจะกินอะไรอ่ะ อย่างนาขอไปนอนวัดไป ทำบุญ บวชชีพราหมณ์เงี้ยเขาก็จะเธอจะไปนอนกับพระอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าหลายๆอย่างคือเราไม่แมทกัน เราไปกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นาก็เลยโอ้ถ้าจะขนาดเนี้ยฉันก็ไม่ไหวกับเธอนะ ฉันก็ไม่ไหวกับเธอนะ ก็พูดกันตรงๆคือแกจะ ไม่สนใจคือคนรวยแล้วเขาคิดว่าเขา หาเมียไม่ยากไงเธอไม่เอาฉันเหรออ๋อฉันมีผู้หญิงต้องการฉันเยอะแยะอะไรประมาณเนี้ย คือหลายๆอย่างที่ เราพยายามแล้วแต่เราไปกันไม่รอดค่ะคลิปจะยาวไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะตอนนี้
โอเค
หนุ่มสวีเดนภาคหนึ่งจบไปก่อนเดี๋ยวอีกรอบสองนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า เรื่องราวของหนุ่มสวีเดนจะเป็นยังไงตอนต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้นาต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากมายสวัสดีค่ะ